โอ้โห มีงูสามเหลี่ยม เข้าบ้าน โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ ของงูสามเหลี่ยมเป็นงูพิษ ที่ร้ายแรงเหมือนกัน มาลักเข้าบ้านลุงวัดเก็บย่ำใส่เลยโอ้มา ปื้นเครื่องซักผ้า เขาจะไล่มันไปก่อนเขาจะไล่มันไปก่อน ว้ายออกทาง หลุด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 เดี๋ยวก่อนดีเลย หลุดอยู่หลุดอยู่ หลุดอยู่หลุดอยู่หลุดอยู่ว้ายหลุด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  มันมีได้เพราะมันได้เป็นมืออาชีพที่ว่าจับงู แต่ว่าจะพยายาม <laughs> เอาไม้กรีดให้มัน <laughs> ได้อยู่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  ลุงวัด ลงมาวันนี้ประมาณทุ่มปลายๆลงมา หลังบ้าน มาเปิดกินน้ำ ตู้เย็น เปิดประตูออกไปนิดหน่อย ปะใส่งูสามเหลี่ยม ก็ตัวใหญ่เหมือนกัน งูสามเหลี่ยม อันนี้เป็นงูสามเหลี่ยม ก็คือเราจะหาได้ สังเกตได้ชัดเจนก็คือมีป้อง แล้วก็ตัวก็จะเป็น สามเหลี่ยมพอดี ตัวใหญ่ ก็คงจะออกมาต่ำตรงนี้เสาะกินแม่นี่เนอะ อย่าออกมาแต่เนอะหันงอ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 
มันฮ้อนนะคะ
น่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 
เฮ้ย
ก็ มันออกมาก็บอกหูออกมาจากไหนเหมือนกัน ก็โอ้โหมันห้อนอากาศห้อนแล้วก็เห็นอย่างหนึ่งก็ ออกมากินน้ำห้องมักเสาะกิน คบกินเครียดห้อง
ว้าย
เดี๋ยวรู้ว่าเขาจะต้องนำไปปล่อย ก่อนเขาจะนำไปปล่อยไกลๆก่อนเดี๋ยวรู้ว่าจะเปิดประตูบ้านแล้วก็จะออกไปปล่อยก่อน
เดี๋ยวไป
เคลียร์ไปปล่อยไกลๆหน่อยกันเนาะ ก็เขาจะไม่เอาอย่างของมัน
เนี่ยไม่ต้องไปคนเดียว
โอ้ไปคนเดียวไม่ได้มันจะอยู่แถวบ้านเขามาได้มันจะอาศัยอยู่แถวบ้านเขา เกิดมีซอกมีหู จะอยู่อาศัยก็เป็นอันตรายเหมือนกันเพราะเป็นงูสามเหลี่ยมเป็นงูพิษ ที่ร้ายแรงอยู่เหมือนกัน ก็ลองกลัวขนาด ก็ตามธรรมดาคือวัดอยู่ในสวน ต้องมีห้อง ที่ว่าจะมีงูเข้ามา หิมบริเวณบ้าน แต่ถ้าหากว่าเขาว่า ลุกมาไม่คืนหรือว่าเขามาไม่ค่ำไม่คืนก็คงมาเป็นอย่าง หรือว่าจะได้นำไปปล่อยกันเน้อเนาะจะนำไปปล่อยกัน ว่าจะนำไปปล่อยกันเน้อ <laughs> ว้าวเดี๋ยวกัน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 เขาจะกล้องตัวมันกัน เขาจะกล้องตัวมัน เขาจะกล้องตัวมันเลย ได้เลย อาจจะเป็น เราจะพยายามเบาๆจับมัน โอ้ ว่าจะจับไปก่อนนะจับไปออกไปหน้าบ้านเลย ออกบริเวณหน้าบ้านเลยก็หงรถ บริเวณนี้มีหงรถมีไฟอยู่นั่นเมื่อคืน ตอนเมื่อคืนเขาก็ต้อง พยายามนำแสงไฟไปตัว ออกมาหน้าบ้านก่อน <laughs> เอาไปปล่อยไหนดีเนี่ย ว่าจะเอาไปปล่อยไหนดีเนี่ย นี่กันเนอร์ เราจะไปปล่อยไกลๆบ้านหน่อย บริเวณบ้านของวัดมีนี่มันก็อุกอยู่ อย่าเดินไปปล่อยสักหน่อย ไกลๆ ตามถนนนี้ไป ตามถนนเสาไฟ ออกถนนใหญ่ แต่ตอนเวลากลางคืนกลางค่ำกลางคืน เวลาไปไหนเขาก็ต้องคอยดูแล ตัวเก่า แต่ถ้าเอาออกจากบ้านเขาก็ต้องใส่ รองเท้าที่ ป้องกันงูได้รองเท้าบูท รองเท้าอย่าง ที่มันหุ้มส้นหุ้มข้อ กันนี้ก็เก็บไป ดีที่เขามาหั่นใส่ก่อน นออย่าไปไกลๆเลยเนาะ ว่าจะเอาไปนี่ ไกลๆมันเลย ว้ายออกทาง <laughs> หลุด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 เดี๋ยวก่อนดีก่อน หลุดอยู่หลุดอยู่ หลุดอยู่หลุดอยู่หลุดอยู่ว้ายหลุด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  มันมีได้เพราะมันได้เป็นมืออาชีพที่ว่าจับงู แต่ว่าจะพยายามเอา <laughs> ไม้กรีดให้มัน <laughs> ได้อยู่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  งูนะงูนะนะ <laughs> งูกันป้องงูกันป้อง <laughs> เอาไปปล่อยก่อนไปปล่อยก่อน โอ้ ออกมาถนนใหญ่ เจ็ดเมินเดินมา <laughs> นาทีป๋าย เราจะพยายามเอาไปปล่อยตี้มันมีน้ำมีหยังหื้อหน่อย แต่นี่ยังว่าคิดว่ายังตั๋วบ่ใหญ่เต้าใด ตั๋วใหญ่กว่านี้ก็ยังมี โอ้ แถวนี้มีตี้แหล่งเซาะกิ๋นเนาะ ว่าจะปล่อยบริเวณนี้ก็แล้วกั๋น ก็คืองูเอาไปหากิ๋น แถวนี้มีใก้ๆ น้ำตวย เลยถนนมาละ เลยไก๋จากบ้านลุงวัตรประมาณสัก 500 เมตรละ เอาละเน่อ ว่าจะปล่อยไปละ โอ้ ปล่อยไปละ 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 เดี๋ยวหื้อมันไปก่อนเนาะ หื้อมันไป โอ้ ไปตางไหน ไปตางไหน อ๋อ ปล่อยไปเน่อ ไปสู่ธรรมชาติเนาะ เอ้า ปล่อยไปเน่อ เอาไปสู่ธรรมชาติ ไปละ เข้าไปเลย ไปเลย เอาละ เรียบร้อยเนาะ เปื้อก๋านปล่อย เอามานำงูมาปล่อย ก็เสร็จเรียบร้อย ก็คงคิดว่าคงจะบ่ปิ๊กไปบ้านลุงวัตรแหม ก๋านปล่อยงูก็สำเร็จเรียบร้อย เอาปล่อยไปละ ก็คงจะบ่ได้ปิ๊กมาบ้านแหม ก็ลุงวัตรก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดนักจัดหลาย ตี้ติดต๋ามฮับชมในช่องของลุงวัตรเกิดเมินมาโดยตลอด ก็อย่างใดเหียดีก็ขอหื้อจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋าม ก็เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับลุงวัตรตวย ลุงวัตรต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดนักครับ